ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ คลิปนี้นะคะมาอัปเดตอีกแล้วนะคะ นี่นะคะล้อเข้าใหม่นะคะ TE Off Road ขอบ 16 นะคะก้านยกยางปี 23 นะคะล้อใหม่ๆสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะก้านยกมือ 2 นะคะ ยางปี 23 สวยๆเลยนะคะ แล้วก็สเปคกว้าง 8.54 ลูกนะคะ ราคาหลักพันนะคะ ยางปี 21 22 นะคะ นี่ค่ะนะคะที่เข้าใหม่นะคะ เวลขอบทองนะคะ ตัวนี้นะคะสวยมากเลยนะคะ ยางปีใหม่ ๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ TE 37หยอดแดงนะคะ นี่ค่ะยังมีให้เลือกอีกหลายลายนะคะล้อใหม่ยางใหม่นะคะล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ยางใหม่นะคะ เราก็มีนะคะ สเปคกว้าง 8.5 นะคะ ใครหาสเปคไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ จัดให้ทุกแนวเลย ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทเท่านั้นนะคะ รถเก๋ง4ลูกนี่นะคะ อันนี้ถ่ายคร่าวๆให้ชมก่อนนะคะแม็กใบพัดนะคะก็มีนะคะแม็กเวลออฟลึกนะคะนี่ค่ะนะคะนี่นะคะ TE 37นะคะยางนิโตะก็มีนะใช้ยาวๆเลยนะคะนี่ค่ะเวลนะคะเวล5รูงาน KM5 นะคะ หลักพันเท่านั้นเลยนะคะนี่เลยค่ะล้อใหม่ล้อเปล่านะคะ เราก็มีขายนะคะ ราคาหลักพันเท่านั้นเลยนะคะล้อใหม่ล้อเปล่านะคะ เอาไปอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะล้อเปล่านะคะล้อใหม่แกะกล่องเลยนะคะนี่ค่ะมาชมชุดแรกกันเลยนะคะ เป็นออฟโรดนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็กออฟโรดนะคะขอบ 16 ราคาเอาไปหลักพันเท่านั้นเลยค่ะนะคะแม็ก TE 37ล้อสวยๆเลยนะคะ ยางปี 20 นะคะ265 70 16 นะคะยางดันลอปปี 20 ใช้ยาวๆกันเลยนะคะล้อสวยกิฟไร้รอยไร้ตำหนินะคะออฟโรดขอบ 16 นะคะ TE นะคะนานๆทีเข้าเลยนะคะ ใครหานะคะจัดเลยนะคะ ได้ยางปีใหม่ ๆด้วยนะคะ นี่ค่ะล้อสวยทุกวงสวยกิฟทุกวงเลยนะคะ ชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะนะคะ 9,900 บาทนะคะออฟโรดขอบ 16 ค่ะยางดันลอปนะคะ ปี 20 เลย 9,900 บาทนะคะออฟโรดมี 1 ชุดเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็มีก้านยก SUV ค่ะชุดนี้นะคะล้อยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะกิฟมากนะคะล้อใหม่ๆกิฟกิฟเลยถ่วงแค่นี้เลยนะคะ คือล้อกิฟมากนะคะล้อยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะนะคะยางปี 23 นะคะก้านยกนะคะ แจ้งผิดนะคะก้านยกนะคะยางปี 23 นะคะนี่ค่ะล้อใหม่มากนะคะ ใหม่มากๆนะคะ ชุดนี้นะคะไร้รอยไร้ตำหนิล้อใหม่ๆกิบๆเลย ยางปี 23 ยางปี 23 นะคะ265 60 18 นะคะ ปี 23 ใครหายางปีใหม่ๆ เหมือนสภาพเบิกใหม่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเอาไปอยู่ที่ 13,900 บาทพอค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ เบิกล้อใหม่ยางใหม่แพงกว่านี้เยอะแน่นอนนะคะ ชุดนี้เอาไปสภาพเหมือนเบิกใหม่นะคะ ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะคะ การยกนะคะล้อสีเดิมๆใหม่ ๆ เลยนะคะล้อใหม่ ๆ เลยนะคะ ยางปี 23 ค่ะนะคะ เอาไป 13,900 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ยางปี 23 นะคะ ดอกแน่นทุกเส้นนะคะ เอาไปเหมือนสภาพล้อเบิกใหม่เลยนะคะ เหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่เลยนะคะ ยางปี 23 ค่ะนะคะ เดี๋ยวให้ชมนี่ค่ะ ยางปี 23 นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะคะ นานๆหลุดมาทีนะคะ ต้องจัดเลย ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทค่ะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ ก้านยก SUV นะคะ หลักพันนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นยาง 265 60 18 นะคะ ปี 18 นะคะ ชุดนี้นะคะ ก้านยก SUV เป็นล้องานไทยนะคะ ชุดนี้นะคะ เพราะว่ามันมีโค้ดด้านหลังนะคะ ชุดนี้เป็นล้องานไทย ราคาเอาไปอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ หลักพันไปเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ นี่นะคะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อก้านยกนะคะกว้าง 9 ออฟ0นะคะ สีเทากันเอาไป 9,900 บาทค่ะนะคะ 9,900 บาทนะคะ อันนี้สเปคกว้าง 8.5 4 ลูกค่ะ สภาพโหล้อรอบนี้ สภาพคือเหมือนเบิกล้อใหม่กิ๊บมากนะคะ กิ๊บมากสีเดิมๆเลย สวยๆ สีเดิมๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สเปคใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ Max SE 37 นะคะ กว้าง 8.5 หลัง 9.5 นะคะ ยาง 255 ยาง 235 50 18 ปี 22 ค่ะ 235 50 18 ปี 22 นะคะ นี่เลยค่ะ ยางปี 22 นะคะ สเปคใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ รถ 5 รู 114 ค่ะ ล้อสวยมากเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ คือสวยกิ๊บเลยนะคะ ใครได้รอบนี้ราคาหลักพันเท่านั้นเลยค่ะ ชุดนี้ราคาเอาไป 9,900 บาท สวยขนาดนี้ยางปี 22 นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 9,900 บาทเลย สเปคใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ รถ 5 รู 114 นะคะ 9,900 บาทค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะแม็กอีแบนนะคะ กว้าง 8.54 ลูก ยางปี 21 โอตานินะคะ 225 50 18 นะคะ ยางปี 21 เลยนะคะ อีแบนนะคะ ล้อสวยๆ กิ๊บๆเลยนะคะ จะบอกว่ารอบนี้ล้อกิ๊บมากนะคะ สวยมากนะคะ ล้อกิ๊บๆเลยสีเดิมนะคะ ไม่ได้ทำสีนะคะ สีเดิมเลย ยางปี 21 นะคะ 225 50 18 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกยาง ราคาหลักพันเหมือนกันค่ะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้ค่ะ ยางปี 21 นะคะ เอาไปใช้กันยาวๆเลย ราคาเพียง 9,900 บาทเหมือนกันค่ะนะคะ 9,900 บาทเหมือนกันนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะที่เข้าใหม่นะคะ เป็นเวลขอบทองนะคะ เวลขอบทองนะคะ ชุดนี้นะคะล้อสวยๆเลยนะคะล้อดีด้วย ยาง 255 50 18 นะคะ ปี 22 1 คู่ 21 1 คู่นะคะ ยางสวยๆเลยนะคะ ออฟลึกๆ ออฟกระมังนะคะ ชุดนี้นะคะจะบอกว่าของจริงสวยมากนะคะ ขอบทองนะคะ นานๆทีเข้าขอบทองแบบนี้นะคะ ของจริงสวยมากนะคะ นี่ค่ะ ราคาเอาไปอยู่ที่ เอาไปหลักพันเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ เอาไปอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะนะคะ 9,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ยาง 255 50 18 นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางสดๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางสดๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกดีนะคะ นี่ค่ะ ดอกดีนะคะ นี่ค่ะนะคะล้อนี่นะคะ ดอกดีนะคะ ชุดนี้เอาไป 9,900 บาท ยาง 255 50 18 นะคะรถ6ลูนะคะ เอาไป 9,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็ก TE 37 ชุดนี้นะคะล้อสวยๆเลยค่ะ สีเดิมนะคะ ยาง 255 55 18 นะคะ นี่เลยนะคะล้อสวยๆเลย TE 37 หยอดแดงค่ะ เอาไปหลักพันเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 7,900 บาท TE 37 หยอดแดงนะคะล้อสวยๆแบบนี้เลย 7,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีด้านนี้เวลคอสบิกสีไทเทเอาไป 1,900 บาทนะคะ แล้วก็มีล้อฟาส9นะคะ ขอบทอง ยาง 265 60 18 นะคะ ปี 20 เอาไป 1,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มี TE 37 สีดำหยอดแดง ชุดนี้เอาไป 7,900 บาทนะคะ นี่เลยค่ะนะคะใส่รถ 6 รูตัวสูงนะคะ 7,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ด้านในนะคะเริ่มจากตรงนี้นะคะล้อกว้าง 8.5 ล้อเวลนะคะ เอาเข้ามาแล้วนะคะ มี 2 ชุดเลยนะคะแม็กเวลกว้าง 8.5 4 ลูกนะคะสำหรับใครหาล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ราคาถูกกว่ามือ 2 นะคะ นี่เลยนะคะแม็กเวลกว้าง 8.5 4 ลูกค่ะรถ 6 ลูกนะคะ ยาง 255 55 18 นะคะ ปี 18 ยางบีซิติค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกดีเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเอาไปอยู่ที่ 11,900 บาท ย้ำนะคะ ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์กว้าง 8.5 4 ลูก สเปคใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ 11,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็ก SSR ค่ะ กว้าง 8.5 4 ลูก ยางปี 21 นะคะ 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 นะคะ นี่ค่ะ ดอกดีเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์สเปคกว้าง 8.5 ใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะรถ5รู114ค่ะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะคะ 13,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็กชุดนี้ค่ะนะคะแม็ก CR นะคะนี่ค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะสีเทากันงาน JP ค่ะล้อใหม่ยางใหม่ ชุดนี้จัดโปรอยู่ที่ 16,900 บาท ล้อมีรับประกัน 1 ปีนะคะล้อมีรับประกัน 1 ปีค่ะ ยางใหม่ปี 24 เลยนะคะ จัดโปรอยู่ที่ 16,900 บาทนะคะ ยางหน้า 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 นะคะล้อกว้าง 8.5 นะคะ สเปคไม่ยื่นไม่ล้นนะคะนี่ค่ะใครอยากได้ทรงเท่ๆแบบนี้นะคะต้องจัดเลยราคาโปรนะคะ 16,900 บาทล้อใหม่ยางใหม่นะคะล้อมีรับประกัน 1 ปีค่ะ 16,900 บาทเลยนะคะแล้วก็สำหรับอันนี้ค่ะ Mac TC 005 นะคะยาง 265 40 18 นะคะปี 24 ค่ะล้อใหม่ยางใหม่นะคะชุดนี้จัดโปรให้อยู่ที่ 15,900 บาทยางปี 24 นะคะล้อใหม่ยางใหม่เลยยาง 265 40 18 นะคะปี 24 4 เส้นเลยนะคะนี่ค่ะยางใหม่เลยนะคะล้อใหม่ยางใหม่สเปคกว้าง 8.54 ลูกจัดโปรเอาไปเลย 15,900 บาทนึกว่าราคามือสองนะคะราคานี้นะคะล้อใหม่ยางใหม่ปี 24 เอาไปเลย 15,900 บาทค่ะนะคะนี่ค่ะมามือสองต่อนะคะอันนี้เป็นแม็กเวลนะคะนี่ค่ะออฟลึกออฟกระมังยาง 255 50 18 นะคะปี 20 นะคะชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนะคะแล้วก็ชุดนี้ค่ะแม็กเวลออฟลึกเงาเงาแบบนี้เลยยาง 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 ปี 21 นะคะราคาอยู่ที่ เอาไปอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะนะคะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะแม็กใบพัดยางสวยๆแบบนี้เลยค่ะสวยกริบเลยใครหาแบบสวยกริบนะคะแม็กใบพัดยางปี 21 นะคะยาง 265 60 18 นะคะยางปี 21 เลยนะคะสวยกริบแน่นอนชุดนี้นะคะยางดีสปียางไทยเลยปี 21 เอาไปราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนะคะ 10,900 บาทค่ะนะคะแล้วก็มีแม็ก KM5 นะคะนี่ค่ะออฟลึกแม็กเวลออฟลึกนะคะยางหน้า 245 45 18 ค่ะคู่หลัง 275 40 18 นะคะยางปี 20 ค่ะนี่เลยนะคะเอาไปหลักพันเท่านั้นเลยค่ะ 9,500 บาทนะคะ 9,500 บาทรถ5รู114แม็กวิวออฟลึกล้องานด้วยนะคะยางสเต็กสวยๆเลยราคาเพียง 9,500 บาทค่ะนะคะแล้วก็มีแม็กใบพัดหลักพันนะคะแม็กใบพัดหลักพันเลยยาง 265 60 18 นะคะยางดีเซนติยางไทยนะคะชุดนี้เอาไปหลักพันเลยนะคะนี่ค่ะนะคะเอาไปหลักพันเลยนะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 9,500 บาทแม็กใบพัดขอบ 8 นะคะเอาไปราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะแล้วก็มีแม็กก้านยกนะคะสีดำนะคะยาง 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 ใส่ล้น5รู114นะคะก้านยกสีดำราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ 7,900 บาทนะคะแล้วก็มีแม็ก RE 30 นี่ค่ะยางเป็นคู่เป็นคู่อย่างนี้นะคะราคาอยู่ที่ 7,900 บาทแล้วก็มีล้อ RE 30 สีเทากันค่ะยางหน้า 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 นะคะยางเป็นยางปี 20 ค่ะชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ 6,900 บาทค่ะนะคะนี่เลยนะคะดอกยางนะคะนี่ค่ะอันนี้คู่หน้านะคะนี่ค่ะ ใครสนใจนะคะมาดูมาชมได้นะคะ ที่ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ 0951199659 นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง7นะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะนะคะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งรับเทิร์นทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อนะคะ ราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ ใครอยากจะมาดูของนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูนลูนยางแตกนะคะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ